ได้เหงื่อกันไหมฮะ เหงื่อออกยัง ยังไม่ออกอีกเหรอ สนุกไหมครับ ก็ ผมก็สนุกเหมือนกันนะฮะ วันนี้สนุกมากๆ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับผม อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมีความสุขมากๆนะฮะ ได้เห็นทุกคนมารวมตัวกันแบบนี้ น้อยนะที่พวกเราจะได้มาเจอกันแบบกลุ่มใหญ่ขนาดนี้ รวมถึงข้างหลังด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เห็น ขอบคุณมากครับ บางคนเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัด บางคนเอ่อ มาไกลมากๆ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะฮะ แล้วก็อยากจะบอกว่า ผมเนี่ยจะไม่มีวันนี้ได้เลย ถ้าเกิดขาดพวกคุณทุกคนไปนะ หลายๆคนที่ไม่ค่อยได้มาตามผมอย่างเงี้ยก็จะบอกว่า เอออยากมานะ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาว่าง คือผมบอกตรงๆว่าผมเข้าใจครับผม แล้วก็ แค่ วันนี้มันก็ตอบได้แล้วว่าทุกคนเนี่ย รักผมขนาดไหน ซึ่ง ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าผมรักทุกคนไม่ได้น้อยเลยนะฮะ ไม่ได้น้อยไปกว่าที่พวกคุณรักผมแน่นอน แล้วก็ ผมก็จะยังพูดคำเดิมเสมอ ว่า ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ร้องเพลงเลิศเลออะไรขนาดนั้น แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ ทำให้เอ่อ ทำให้รู้ว่าใครที่อยู่ข้างเรานะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ไม่รู้จะหาคำไหนมาจริงๆ พวกคุณทุกคนเนี่ย คือ สิ่งมีชีวิตที่มีค่ากับผมมากๆนะ นะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ที่ให้เวลา ผม เป็นระยะเวลาถึงสองปีได้พิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ ให้ผมยังได้เดินอยู่บนเส้นทางการทำงานเส้นนี้อยู่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ผมก็ยืนยันต่อไปเหมือนเดิมตั้งแต่วันที่ พูดไว้บนเวที เดอะสตาร์ ว่า ผม ร้องเพลงไม่เพราะ แต่ผมจะเต้นให้ทุกคนดู แต่ว่า ทุกวันนี้เนี่ยมัน สิ่งที่ผมทำแล้วก็ มันก็ทุกคนบอกว่ามันดีขึ้นมันดีขึ้น ผมขอบคุณมากคือ แต่สิ่งที่ผมทำสิ่งนี้มันก็เป็นคำขอบคุณของผมเหมือนกันซึ่งผมก็พิสูจน์ตัวเองอยู่ หวังว่าพวกคุณทุกคน คงจะเข้าใจนะฮะแล้วก็ ผมเคยพูดว่า งานของผมทุกอย่างชีวิตมันไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่า คนเรามันไม่รู้หรอกนะฮะว่าชีวิตจบลงเมื่อไหร่อะไรยังไง ก็เอาเป็นว่า ผมจะทำให้ดีที่สุดในทุกวันที่ผมยังได้ยืนอยู่ตรงนี้ ผมจะร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟังอยากให้ทุกคนฟังความหมายในเพลงนี้ดีๆผมอาจจะไม่ได้ร้องกินใจขนาดนั้นแต่ว่า ความจริงใจที่ผมร้องออกมา เกินพันเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ จะเกิดอะไรพรุ่งนี้ฉันเองไม่รู้สักอย่าง ชีวิตมันมีตัวแปรหลากหลายเหลือเกิน จะออกไปเจอสิ่งไหนเมื่อไรส่งผล ยังไง ไม่รู้อะไรรออยู่เลยเช้าวันใหม่พรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่กับเธอข้างเธอได้นานเท่าไร และไม่รู้ว่าฟ้ากำหนดทางเดินเช่นไร ยิ่งฉันไม่รู้วันนี้ฉันยิ่งต้องทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจ ฉันจะรักให้มากที่สุดสุดแรงกำลังกายใจ ยิ่งไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นจะยาวเท่าไร ก็ยิ่งทำให้ฉันเข้าใจ ว่าจะทำวันนี้เช่นไร เธอขอทำทุกอย่าง เพื่อเธอ จะผ่านประตูไปเจอเรื่องราวดีร้ายยังไง ไม่รู้ กำหนดทางเดินเช่นไร ยิ่งฉันไม่รู้วันนี้ฉันยิ่งต้องทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจ ฉันจะรักให้มากที่สุดสุดแรงกำลังกายใจ ยิ่งไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นจะยาวเท่าไร ก็ยิ่งทำให้ฉันเข้าใจ ว่าจะทำวันนี้เช่นไร จะขอทำทุกอย่าง เพื่อเธอ ขอใช้ทุกวินาทีตรงนี้ ฉันขอใช้ลมหายใจ เพื่อเธอ แต่ละวันที่เราอยู่ด้วยกันจะทำมันให้เหมือนเหมือนวันสุดท้าย ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่กับเธอข้างเธอได้นานเท่าไร และไม่รู้ว่าฟ้ากำหนดทางเดินเช่นไร ให้ดีที่สุดด้วยหัวใจ ฉันจะรักให้มากที่สุดสุดแรงกำลังกายใจ ยิ่งไม่รู้ว่าชีวิตมันจะสั้นจะยาวเท่าไร ก็ยิ่งทำให้ฉันเข้าใจ ว่าจะทำวันนี้เช่นไร จะขอทำทุกอย่าง